ได้ยินเสียงพี่ปะหนึ่งสองสองกันนะโอเคเรากล้องใช้ได้ไหม
โอเคครับ
ชัดพร้อมนะเดี๋ยวเราไปสัมภาษณ์ปีใหม่สสพรรคก้าวไกลกันดีกว่า พี่สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับหัวหน้า
สวัสดีครับพี่
ครับ
พี่จะใกล้ปีใหม่แล้วเนี่ยผมอยากให้พี่พูดออกมาหนึ่งคำในภาษาชาติพันธุ์ของพี่ที่อยากจะพูดกับพรรคก้าวไกลในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้หน่อย
ครับยอรงหยงเชีย
ยอยง
ยอรง
ย่อยง
หยงเชีย
หงเชีย
หยงเชีย
แปลว่าอะไรพี่
แปลว่าสวัสดีปีใหม่ส่งความสุขให้ทุกคนครับ
โอ้เยี่ยมมากเลย
ก้าวไกลครับ
ก้าวไกล
ก้าวไกลก็คือก้าวไกลอ่ะ
โอ้ยยากนะเนี่ย เออเอาใหม่ไหม เชียดเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนขอคิดก่อน
กระเทย
ป่าปรสิต
กำดี
โฮปครับ ความหวัง
ความรักอะครับ
ฟรอนเทีย
เป็นบ้าน
ผู้คนครับ ทันโลกครับ
ยาขมครับ
โหด
จี๊ด
ส้ม
อนาคตใหม่ครับ
อนาคต
เป็นเด็กดื้อ
เอาเป็นว่าเป็นข้อสอบแล้วกันครับ
กาลเวลา
เอเลี่ยนในสภามาเพื่อฉีกทุกกฎทุกอย่างที่มีอยู่ในสภาฝากถึงแฟนดอมนะคะก็รักทุกคนนะคะแล้วก็ขอบคุณมากที่ติดตามโพสต์รูปความเคลื่อนไหวต่างๆนะคะของทางพรรคก้าวไกลแล้วก็ของครูใหม่ๆด้วยนะคะขอบคุณมากค่ะขอให้ปีหน้า support กันไปอย่างนี้ตลอดนะคะ
ขาวนี่เลยได้บ้างได้บ้าง บอกงี้นะว่าขอบคุณนะขอบคุณทางแฟนๆที่ที่ก็ติดตามการทำงานของของผมแล้วก็อาจจะเอาไปเปรียบกับตัวการ์ตูนอะไรก็แล้วแต่ถ้าตอบคำถามเนี่ยผมคิดว่าจะเป็นมีข่าวจะเป็นอะไรก็ตามเนี่ยผมคิดว่ามันอยู่ที่จุดยืนนะครับเราตั้งใจแล้วก็ยืนอยู่เคียงข้างประชาชนและตั้งใจที่จะทำเพื่อประชาชนเนี่ยทุกอย่างก็เป็นไปได้ครับ
เปลี่ยนไปยังไงบ้างเหรอครับอ้วนขึ้นครับ <laughs> ไม่มีเวลาออกกำลังกายแต่ก็ในแง่ความคิดความฝันนะครับก็เหมือนเดิมนะครับไม่ได้มีอะไรเปลี่ยนแปลงเพียงแต่ว่าเป็นโอกาสที่ได้ทดลองทำในสิ่งที่ตัวเองคิดในสิ่งที่ตัวเองฝัน
เกรดเหรอให้ติด F เพราะว่าไม่เคยมาทำให้ประชาชนเนี่ยได้เห็นภาพอันประทับใจและยังตกอยู่ในอำนาจทางการเมืองมาตลอดระยะเวลา เจ็ดแปด ปีที่ผ่านมา
เอาหน้าเหมือนก็คนบอกชอบเหมือนซูนิโออะหัวแหลม <laughs> ครับ พี่เติร์ดเหรอพี่เติร์ดต้องเป็นไอ้ใจแอนอ่าถ้าโนบิตะก็เติ้ลมั้งวรภพอืมโดเรมอนนี่ยังนึกไม่ออกเหมือนกันนะใครดีพี่พี่มดต้องเป็นนี่เอ่อน้องโดเรมอนอะชื่ออะไรนะ โดเรมี่เออ
What ร้องเพลงเหรอ
พี่ร้องไปเดอะสตาร์ผมคนหนึ่ง
โอ้ยไม่ได้ทันฐานร้องเพลงเลย นี่คนอื่นเขาโดนร้องเพลงกันปะเนี่ย เส้นทางลูกผู้ชาย มันต้องมีเจ็บมีตายกันบ้าง อุปสรรคกีดขวาง แต่อย่า ย้ำกันให้มากเกินไป ไอ้คนที่มันไม่มีความผิด คือคนที่มันไม่ทำอะไร แล้วพูดกันแบบ
ปังปัง
อย่ามากวน ครับผม
โทษนะคะขอขอเบาเสียงนิดนึงได้ไหมคะ ขอบคุณมากค่ะ ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นสมรสเท่าเทียมต้องเกิดขึ้นในประเทศไทยครูมีความมั่นใจนะฮะ แล้วที่สำคัญคือ ศาลรัฐธรรมนูญก็พูดในสิ่งที่เป็นอดีตเราเป็นสสเรามีอำนาจที่จะเปลี่ยนแปลงกฎหมายเนาะนั่นหมายถึงว่านี่คืออำนาจของเราอะแล้วก็มันถึงเวลาที่ทุกพรรคการเมือง ต้องร่วมกัน
คุณเคยโดนเอาเปรียบในการทำงานไหมล่ะหรือคุณเคยกำหนดอัตราค่าจ้างหรือกำหนดชะตาชีวิตคุณเองในการทำงานได้ไหมถ้าไม่ทุกคนคือแรงงานคือคนที่ผลิต สร้างผลผลิตด้วยกันเพราะฉะนั้นเนี่ยเราต้องมาช่วยกำหนดโดยใช้กลไกกฎหมายหรืออื่นๆร่วมกันนะคะ
โอกาสมันกว้างมากโอกาสมันใหญ่มากแล้วก็ ประเทศนี้ไม่เปิดโอกาสให้กับอะไรใหม่ๆเลยไม่พร้อมจะเรียนรู้อะไรที่ตัวเองไม่รู้จักเลย
ในช่วงที่ผ่านมาผู้หญิงทุกคนนะคะในประเทศนี้และผู้หญิงทั่วโลกเป็นคนที่อยู่ในประวัติศาสตร์แห่งการต่อสู้นะคะเพื่อเรียกร้องสิทธิเสรีภาพนะคะสิ่งหนึ่งที่เราอยากเห็นหลังจากนี้ไม่ว่าจะปีหน้าปีใหม่หรือปีไหนๆนะคะเราก็อยากเห็นผู้หญิงที่ลุกขึ้นมาเพื่อที่จะต่อสู้เพื่อสิทธิเสรีภาพของตัวเองเพื่อทวงคืนสิทธิที่ทุกคนมีเสมอภาคและเท่าเทียมกันกับทุกคนในประเทศนี้และกับทุกคนในโลกนี้ค่ะ
One eternity later.
โหไม่ได้คิดไม่ออกอะนะฮะคิดไม่ออกเลย
ปีที่ผ่านมามีหลายเหตุการณ์นะเหตุการณ์ที่ฝังใจและอยากจะกลับไปแก้ไขมันคือ
เอ่อ <laughs> ตอนอภิปรายไม่ไว้วางใจแล้วกันอภิปรายไม่ไว้วางใจตอนตั๋วช้าง ผมรู้สึกว่า มันน่าจะเอาตั๋วช้างขึ้นก่อนเลยว่ะ
อืม
เออรู้สึกว่าทำไมเราต้องมานั่งค่อยๆประดิษฐ์ประดอยคิดว่าจะทำยังไงให้คนเข้าใจเรื่องราวทั้งหมดเพราะในท้ายที่สุดสภาแม่งมันไม่ยอมให้เราพูดหรอกใช่ไหมสู้เอาตั๋วช้างขึ้นมาเลยแล้วก็ถามนายกเลยว่านี่คือตั๋วช้างใช่ไหมตอบมาตอบมาเดี๋ยวนี้ไม่ต้องพูดให้มันเยินเยอะให้มันมากความเอาชัดๆเอาตรงๆเอาเข้าเนื้อ
นี่ก็เกินนี่นี่ก็จะเกินสามสิบวิแล้ว
ผมถามพี่บ้างพี่สิม โอเค พี่ทิมครับ
ว่ามา ครับ
ขอหนึ่งคำสำหรับพรรคก้าวไกล
สู้
พี่ทิม สมมติว่าถ้าพี่ทิมติดเกาะเนี่ยของสามอย่างที่อยากจะเอาไปด้วยคืออะไร
แผ่นเสียงบ๊อบมาเล่หนังสือเชกูวาร่าแล้วก็พี่พิมพ์
โอ้ ถ้าวันที่พี่พิมพ์โตเนี่ยแล้วพี่ทิม อกหักเอ้ยไม่ใช่ ไม่พี่ทิมอกหักเพราะพี่ทิมยังไม่มีใคร เอาเป็นว่า ถ้าพี่พิมพ์โต
อืม
แล้วพี่พิมพ์เนี่ยอกหักจากใครสักคนหนึ่งอ่า
อืม
พี่ทิม
จะพูดกับเขาว่ายังไง
จะปลอบเขายังไงบ้าง
ไม่เป็นไรยังมีพ่ออยู่เสมอลูก
โอ้ ขอให้พี่ทิมอวยพรให้กับพี่น้องประชาชน ในช่วงสถานการณ์วันนี้หน่อย
สวัสดีปีใหม่ทุกท่านครับทราบดีว่าปีที่ผ่านมาอาจจะไม่ใช่เป็นปีที่รื่นเริงสักเท่าไหร่นัก ผมแล้วก็พรรคก้าวไกลทุกคนสัญญาว่าจะทำให้ปีหน้าเป็นปีแห่งการฟื้นฟูผ่านการเลือกตั้งหลายๆอย่างเพื่อเป็นจุดเริ่มต้นเป็นกระดุมเม็ดแรกในการเปลี่ยนแปลงประเทศไทยเสียทีหนึ่ง สู้ไปด้วยกันนะครับ
เยี่ยม ก็ส่วนผม บ๊ายบาย
หมดหน้าที่
นิดหนึ่งนิดหนึ่งนิดหนึ่งอ่า นอกจากทฤษฎีกระดุมแล้วเนี่ยจะมีอะไรอีกไหมที่จะออกมา
มี ซิปรูดเร็วกว่ากระดุม